สมาชิกตัวล่าสุดครับ น้องกุมภา เกิดปลายเดือนกุมภาพันธ์ ปัจจุบันอายุเกือบ 3 สัปดาห์แล้วครับ กุมภาเป็นลูกของแม่นางรอง ซึ่งเป็นวัวลูกผสมยุโรป 75% กับพ่อชาโลเล่เลือดร้อยชื่อเคอร์ฟิว กุมภามีเลือดผสมยุโรป 87.5% หลักๆก็จะมีชาโลเล่กับแองกัสนะครับ คลอดเองครับ คลอดกลางทุ่ง แล้วก็วิ่งตามแม่กลับบ้านตอนเย็น เป็นลูกแรกของแม่นางรองนะครับ แข็งแรง ว่ายน้ำเป็น ทนร้อนได้ ปัจจุบันผมก็ปล่อยไล่ทุ่งไปกับฝูงนะครับ เขาเดินช้าบ้างอะไรบ้าง มีหลบตามร่มตามอะไรบ้าง แต่หลักๆก็จะเห็นนอนตากแดดเล่นนะครับ นี่คือแม่นางรองแม่ของกุมภาครับ เลือดยุโรป 75% ก็คือมีแองกัส 50% แล้วก็ชาโลเล่ 25% ครับ เฟรมไม่ใหญ่มากประมาณ 250 หา 300 กิโลครับ เป็นเฟรมพอดีที่ผมอยากจะได้เลยครับ